น่ารักกลัว อย่างยากนะ มันตกน้ำเลย น่ารักกลัว
ถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย
ตัวเล็กขอกินน้อย แย่งที่กินได้
เสียดายไม่ได้เอาขาลงมา เสียดายไม่ได้เอาขาลงมา คนอื่นเขาลงไปของข้างล่างกันใช่ไหม
ใช่ ตัวตัวเล็ก ตัวนี้นึกว่าแม่ด้วนไม่ใช่ แม่หางสั้นที่คลอดก่อนแม่ด้วนสองอาทิตย์สามอาทิตย์มั้ง
อืม ที่เจอที่เขาเขียวใช่ไหม
ใช่ครับ ที่ผมเจอสี่ตัว
อ่า